สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึก การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นพลังงานดีๆ ส่งกำลังใจดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ อะไรมันไปต่อไม่ได้เราก็ move on ให้เร็วที่สุด เมื่อไหร่ที่เรา clear energy ของของสิ่งเดิมๆได้ แล้วเรามีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ วันนั้นแหละนะคะ คุณจะเจอรักที่ใช่ในเวลาที่มันลงตัว ทุกอย่างมันจะใช่หมดเลยนะคะ มันจะไม่มีอุปสรรคหรือว่าขวากหนามเลยจริงๆนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาส่อง energy เขาดีกว่า ไม่ใช่สิ มาส่อง energy ใครบางคนนะคะ ที่มีคนกำลังเหงาเพราะคิดถึงคุณมากรู้ไหมนะคะ สามไพ่ Oracle Card นะคะ ความรู้สึกโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สามนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า มีคนกำลังเหงาอะค่ะ เพราะว่าคิดถึงคุณมากรู้ไหมนะคะ ดูซิจะเป็นใครนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง <laughs> หมาเห่านะคะ มีคนกำลังคิดกำลังเหงานะคะ เพราะคิดถึงคุณมากรู้ไหม ใครนะ หกดาบนะคะ คนที่อยู่ฟากฝั่งอีกคนนึงของคุณนั่นเอง คนที่คุณกับเขามีอุปสรรคกัน มีประเด็น มีเรื่องราวอะไรกันนะคะ คนคนนี้รอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณอยู่นะ คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณหรือเปล่านะคะ คนที่มีประเด็นกันกับคุณนะ The Death คนที่นิ่งๆเงียบๆจากคุณไปอะค่ะ คนที่จบกันไปห่างกันไปนะคะ มันเป็นความรู้สึกของ การนิ่ง การจบ การห่าง นะคะ การมีเรื่องราวกันสี่ดาบ นะคะ ก็คือนิ่งจบห่างจริงๆนะคะ มันเป็นความรู้สึกของการ ทำให้เสียใจนะคะ ทำให้ร้องไห้ ทำให้เจ็บปวดเกิดขึ้น นะคะ เป็นอารมณ์ของความรู้สึกของคุณอาจจะตัดจบจากเขามานะคะ เคลียร์ตัวเองแล้วตัดจบจากเขามาแล้วนะคะ เป็นคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมาก็ได้อย่างที่บอกนะคะ หรือว่าเคยเดทกันมาแล้ว แล้วมีปัญหาอะไรเรื่องราวอะไรที่มันเป็นอุปสรรคและความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นในความรู้สึกของว่าของความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เขาอยากเจอคุณนะนะคะ เขาอยากพบเจอกับคุณ สี่เหรียญ เขายัง หึงหวงคุณอยู่ไกลๆหวงแหนเขายังเก็บความรู้สึก ของเขาที่เคยรู้สึกกับคุณทุกๆอย่างทุกๆสิ่งทุกอย่างไว้ในใจ นะคะยังรู้สึกเหมือน หวงแหนอยู่หึงหวงอยู่ไกลๆนะนะคะได้แต่เฝ้าถึงแม้จะมีความรู้สึกของการนิ่ง การห่างไปการจบไปยังไงก็ยังคงรู้สึกหวงแหนแล้วก็หึงหวงอยู่ไกลๆนะคะเป็นอารมณ์นั้น มันทำให้รู้สึกว่า ยังอยากมีโอกาสที่จะได้เข้ามานะคะ พบเจอกับคุณ นะคะก็เลยเป็นความรู้สึกของ เหงาๆนะคะมันมีความรู้สึกที่กำลังเหงากำลังเสียใจกำลังเดียวดาย นะคะมีแต่ความคิดถึงคิดถึงมากๆเลยนะคะทำยังไงดีอยากที่จะมาพบเจอกับคุณเหลือเกินมันมีความหวงแหนภายในใจนะคะ ห้าดาบ เขา เขารอคอยการพูดคุยกับคุณห้าดาบ การพูดคุยการเคลียร์นะคะการติดต่อสื่อสาร เจอกันแบบ ซึ่งซึ่งหน้ากันจริงๆนะคะที่คุยกันแล้วเราตกลงกันเคลียร์หัวใจกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเหมือนกับว่าเขายังคงไม่จบนะคะเขายังคงไม่จบเขายังคงวนเวียน <laughs> นะคะยังคงวนเวียนอยู่ว่าคอยส่องคอยมองคุณถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะคอยส่องคอยมองคอยหาโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารแล้วก็เคลียร์ กับคุณนั่นเองนะคะเหมือนกับว่าเขาหึงหวงไกลๆคุณอยู่รอบๆตัวของคุณนั่นเองส่องโซเชียลถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกเหงาความรู้สึกคิดถึงมากๆเลยนะคะ ความนิ่งนั้นความห่างไกลนั้นได้แต่แอบมองแอบดูแอบแอบรู้สึกว่าในใจนะคะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราววานๆ ที่คุณกับเขา ได้เคยเดทเคยไปนู่นไปนี่หรือว่าทำอะไรหรือพูดจากัน นะคะ นี่แหละค่ะคือ มีคนกำลังเหงาเพราะคิดถึงคุณมากรู้ไหมคนกองที่หนึ่งนะคะ Oracle Card คุณได้ Play นะคะ แน่นอนเราต้องมีความสุขกับตัวเรานะคะ สนุกสนานในทุกๆอิริยาบถของเรามันคือกระบวนการของการดำเนินดำเนินชีวิตดำรงชีวิตอยู่ เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายนะคะ หรือ plan อะไรที่ ต้องอยากที่จะต้องการต้องมีต้องประสบความสำเร็จไว้นั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนได้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ สองนะคะ กับ topic ของเรานะ มีคนกำลังเหงาเพราะคิดถึงคุณมากรู้ไหมนะคะ ดูซิเป็นใครนะ เหงาจังเลย คิดถึง คิดถึงมากๆเลยนะคะ ดูซิเป็นใคร คนคนกองที่สอง แบบนึงนะคะ สามเหรียญ คนนี้เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาก็ได้ค่ะ ระดับผู้นำก็ได้นะ เป็นคนคิดมาก คิดเยอะ เป็นคนละเมียดละไม เป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผน แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง มองมองการไกล นิ่งๆเงียบๆ แต่ใช้ความคิดเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องจัดการนู่นนี่นั่นนะคะ ต้องแพลนสิ่งต่างๆไว้เนี่ยในอนาคตนะคะ คนคนนี้นะ ทำอะไรจะต้องมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการวางแผนอยู่เสมอ เหมือนกับว่าเขามีสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องทำมากมายเลยทีเดียว หรือว่าคนนี้ที่คุณเคยมีแพลนอะไรกับเขาไว้ก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ เขาอยากที่จะปรึกษาหารือพูดคุยกับคุณมากเลยนะ เพราะว่าราชาไม้เท้า ธาตุไฟ นะคะ เขาเป็นธาตุไฟราชาไม้เท้าผู้ซึ่ง มีความอีโก้สูง มีความ proud เชื่อมั่นในตัวเองสูง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม มีเสน่ห์อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูภูมิฐาน ดู smart ดูดีมีเสน่ห์ ดูเป็น เอ่อ เอ่อ บุคลิกภาพดีมากๆเลยนะคะ ทำอะไรมีการวางแผน เป็นคนคิดมากคิดเยอะเหมือนกัน เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะคะ และเป็นคนขยันด้วย แปดเหรียญ เป็นคนขยัน ขยันขันแข็ง ขยันทำมาหากินนะคะ มองการไกล แล้วก็เป็นคนที่คาดการอะไรไว้อะ เป็นไปอย่างที่เขาคาดการณ์ เป็นคนฉลาดเก่งนะคะ มีความรู้ มีความสามารถมากๆ ขยันขันแข็งด้วย ขยันทำมาหากินด้วย จะทำอะไรก็คือหมกมุ่นอยู่ตรงนั้น ต้องหมกมุ่นเพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นสิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงนะ เหมือนกับว่าเขานิ่งๆเงียบๆ แต่ถ้าเป็นในความสัมพันธ์อะคือ มีความมั่นคงมากๆนะคะ ดูไม่หือไม่อือ ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีความมั่นคง ถ้าเป็นแปดเหรียญแล้วก็สามไพ่ ความรู้สึกของสามเหรียญราชาไม้เท้าแปดเหรียญ เขายังคงรู้สึก รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เขารู้สึกว่าเขาทำงานหนักมากนะคะ ตอนนี้ทำงานหนักมากคิดงานโปรเจกต์นู่นนี่นั่น การบริหารการจัดการเยอะแยะมากมาย ภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยที่ต้องคิดต้องวางแผนต้องการการจัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ อาจจะมีใครหลายๆคนที่รอเขาอยู่รอความคิดรอไอเดียอะไรของเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แปดเหรียญ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ถ้าคุณได้ plan อะไรไว้ เขาก็ plan แบบนั้น แล้วก็อยากที่จะเข้ามาปรึกษาหารือพูดคุยกับคุณ แล้วก็วางแผนในเรื่องของอนาคตด้วย แล้วก็เป็นคนที่ เคย plan เรื่องของอนาคตไว้กับคุณนี่แหละค่ะนะคะ ที่กำลังเหงา กำลังอยู่ที่เดิมๆ ทำงานหนักเดิมๆทุกวันนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆ อยากที่จะมาพบเจอกับคุณ พูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องราวของการวางแผนกันในเรื่องของอนาคตเหลือเกินนะคะ แต่ก็ได้จะอยู่ที่เดิมๆ สามดาบ สามดาบ อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้อะไรหรือเปล่านะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่มีอดีตเรื่องราวเจ็บปวดของความรักสามเศร้ามาก่อน อืม คุณกับเขามีอุปสรรคกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไร แน่นอนมี มีเรื่องราวปัญหาที่ทำให้ไม่เข้าใจกันด้วยแหละนะคะ เขาวิตกกังวลและเขาคิดมากนะคะ ก้าวไม่เท้า แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารู้สึกว่าถึงจะ ถึงจะเจ็บปวด ถึงจะเสียใจ ถึงจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็พร้อมที่จะ รับ พร้อมที่จะก้าวต่อไป นะคะ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเขาได้เจอกับคุณในความรู้สึกของการได้เจอกัน การได้พูดคุยกัน แล้วมันไม่ มันไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในที่เดิมๆนะคะ ทำงานแบบเดิมๆอยู่แบบ ใน โลกชีวิตประจำวันเหมือนเดิม เสียใจกับสิ่งที่ take action ไม่ได้ เสียใจกับ plan ที่มันล่มลงไป หรือว่า หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า เสียใจแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้ร้องไห้ ทำให้เจ็บปวดกันเกิดขึ้นนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ หนึ่งใบ หนึ่งดาบ เขา เขาอยากเคลียร์นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เขาอยากที่จะพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณ plan เรื่องของอนาคต แล้วเขาก็อยากชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาอยากเข้ามาเคลียร์ชัดเจนกับคุณนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกเหงา ความรู้สึกคิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาตั้งอกตั้งใจรอคอยคุณอยู่นะคะ รอคอยโอกาสอยู่แหละ เพราะว่ามันเป็น เขาไม่ยอมแพ้ เขารู้สึกว่า ถึงจะเสียใจเจ็บปวด ถ้าคุณเซโน ถ้าคุณปฏิเสธ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ ถ้าเขามาคุยแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ มันไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่า การที่เขาทำงานหนักอยู่ที่เดิมทุกวันแก้ปัญหาในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานอะไรของเขา มันทำให้ ไม่สามารถที่จะ take action หรือทำอะไรได้เลย ได้แต่เสียใจ แล้วก็มีความกังวลแหละ คนคนนี้เป็นคนที่ผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาเยอะมากมายนะคะ ในอดีตของเขา และถ้าเขามีโอกาสนะที่ได้เข้ามาคุยกับคุณ คุณจะได้คุยได้เคลียร์ส-สถานะซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละที่เป็นคนกำลังเหงาเพราะคิดถึงคุณมาก นะคะ รู้ไหมนะคะ มีคนคิดถึงคุณมากเลยนะคะ รู้หรือเปล่านะคะ คนที่ทำงานหนักคนนี้แหละค่ะนะคะ ธาตุไฟ ราชาไม้เท้า แล้วก็ Oracle Card คุณได้ believe นะคะ จงเชื่อกับสิ่งที่มัน มันจะเป็นไปนะคะ อะไรที่ใช่มันจะลงตัว คุณจะได้เจอกันแล้วคุยกัน แล้วก็จะลงตัว หรือว่าจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนทั้งสองคนนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรา มีคนกำลังเหงา เพราะคิดถึงคุณมากรู้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นใครนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม ใครนะกำลังเหงาเพราะคิดถึงคุณมากๆเลย คนกองที่สาม หกดาบ ออกมาคล้ายๆคนกองที่หนึ่งเลยนะคะ สี่ดาบ <laughs> คนที่อยู่แดนไกลจากคุณนี่แหละค่ะ คนที่ห่างไปนิ่งไปนะคะ คนที่นิ่งๆมีประเด็นอยู่ตอนนี้ The Lovers คนที่คุณกับเขาตกหลุมรักซึ่งกันและกันมีความรักซึ่งกันและกันแล้วนะคะ คุณกับเขาได้เดทกันแล้ว ได้รู้สึกว่าการพบเจอกันมันดั่งเดชินีที่นำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันเหลือเกิน คุณสองคนรักเป็นรักแรกพบก็ได้ เป็นการตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มีความผูกพัน มีหัวใจที่รู้สึกว่ามันยังคิดถึงกันเสมอเลย มันตัดกันไม่ขาดนะคะ และคุณกับเขามีความต่างกัน ไม่ว่าจะต่างกันเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ คนนิ่งๆเงียบๆ คนที่เป็นประเด็นกับคุณ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ แล้วเขารู้สึก เหงา แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย The Lovers นะคะ ยังมีหัวใจให้คุณเสมอเลย แล้วก็รอคอยการได้เข้ามาพบเจอกับคุณค่ะ King of Cups ราชาถ้วยธาตุน้ำ ตัวตนของเขาเป็นคนแดนไกลก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ธาตุน้ำอะค่ะ รักธรรมชาติ รักทะเล รักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly อบอุ่นจิตใจดี น่ารัก มีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ควบคู่กันไปนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องของความรักคนอื่นได้ดีนะคะ ดูขี้เล่นนะคะ น่ารัก เป็นคนที่มีความอ่อนโยน เป็นคนจิตใจดี แล้วเป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกันค่ะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวเราขออีกซีนะคะ คนนี้แหละที่กำลังเหงา เพราะคิดถึงคุณมากเลย คิดถึงมากด้วยแล้วก็เครียดด้วยนะคะ เก้าดาบ เป็นอารมณ์ของความ ความคิดมาก ความกังวล กว่าจะได้นอนก็คิดเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งในเรื่องของคุณที่เป็นประเด็นกันที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาได้หรือพบเจอได้นะคะ แล้วก็มีความวิตกกังวลเครียดนะคะ นอนไม่หลับ ฝันร้าย รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่มากๆ เพราะเขาอยากมาเจอคุณนะ แต่ก็ได้แต่นิ่งเงียบ เก็บความรู้สึกความในใจไว้ ที่รู้สึกว่าผูกพันรัก แล้วก็ตัดไม่ขาดไว้อยู่ในใจ เฝ้า แล้วก็เป็นอะไรที่แบบได้แต่เฝ้าคิดมาก คิดถึง ประมาณนี้นะคะ ได้แต่คิดมาก คิดถึงนะ รู้ไหม ฉันคิดถึงเธอนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ คนที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าอะไรหรือเปล่า เขาอยากขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่แบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงได้ไหม ระหว่างเรื่องของเรา ไม่อยากให้มันเป็นสิ่งที่เสียใจที่ผ่านมา หรือว่าอะไรที่เป็นความฝันอีกแล้ว เราจะมีโอกาสนั้นได้ไหม ที่จะได้เข้ามาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกมันคิดถึงมากๆเหลือเกิน คิดถึงจนล้นเอ่อหัวใจ นอนไม่หลับนะคะ เก้าดาบนอนไม่หลับดูสินะคะธาตุน้ำผู้นี้ เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟและอ่อนไหว มีความรู้สึก เอ่อ อ่อนไหวแล้วก็คิดถึงมากอยู่แล้วค่ะในใจของเขา ดูภายนอกอาจจะดู ดูไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าดูเป็นคนเข้มแข็ง หรือว่าภายในจิตใจของเขา เขา คุณจะรู้สึกว่าเขาดูเป็นคนเซนซิทีฟเนาะ คนอ่อนโยน แล้วก็แบบว่าถ้ามีอะไรมาทำให้เขาเครียดเสียใจหน่อยแล้ว ความรู้สึกในใจนั้นมารู้สึกว่าร้องไห้ในหัวใจนะคะ เศร้าในหัวใจของเขามากๆเลย เขาก็จึงอยากขอโทษ อยากขอโอกาส เริ่มต้นใหม่พัฒนาความสัมพันธ์นะ เขาอยากพบเจอกับคุณ ยังคงตัดคุณไม่ขาด และมีความคิดถึงมากๆล้นใจอยู่ตรงนี้นะคะ คนกองที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นคุณ คุณเป็นคนที่มั่นใจมาก เป็นสาวมั่นมาก คุณมีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขารู้สึกว่าเขายังหลงรักคุณ แล้วก็ตัดคุณไม่ขาด แล้วคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมมาส่องพลังงานให้กับทุกๆคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ